จากช่วงนี้นะครับที่มีกระแสร้อนแรงมากนะครับ เกี่ยวกับความแข็งค่าของค่าเงินบาทไทยที่ แข็งถ้าเทียบกับเงิน US ดอลลาร์นะครับ ก็มีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่า ค่าเงินบาทแข็งเกิดจากอะไร คืออะไรแล้วก็ มีผลอะไรกับเราแล้วก็ประเทศไทยบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปถึงสิ่งที่เป็นไปได้แล้วกันนะครับ ก็คือสาเหตุที่ค่าเงินบาทแข็ง หรือถ้าเราเทียบง่ายๆคือจากเมื่อก่อนนี้ 1 US ดอลลาร์มีค่าเท่ากับ 38 บาท แต่ณวันนี้ลดเหลือ 1 US ดอลลาร์เท่ากับ 34 บาท นั่นหมายความว่าเราใช้เงินที่น้อยลงในการไปซื้อ US ดอลลาร์อาจจะเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าสาเหตุ หลักอันดับแรกคือ 1 คือประเทศไทยเรามีความเกินดุลทางการค้า ก็คือมีการ ส่งออกมากกว่านำเข้านะครับ ยกตัวอย่างว่าการกรณีที่อะไรค่าเงินแข็งได้ก็คือแสดงว่าสกุลเงินนั้นๆมีความต้องการสูงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่มีคนมาซื้อของที่ประเทศไทย แสดงว่า เขาต้องการเงินที่เป็นเงินบาทเยอะ ความต้องการเงินบาทก็เลยเยอะ หรือนักท่องเที่ยวเดินทางมาประเทศไทยเยอะก็คือต้องการแปลงเงินจากเงิน US ดอลลาร์หรือเงินที่ตัวเองถืออยู่มาเป็นเงินบาท ความต้องการเงินบาทก็เยอะ ค่าเงินก็เลยแข็งนั่นเองนะครับ อันที่2คืออาจจะเป็นไปได้จากการที่มีเงินทุนไหลต่างชาติเข้ามาในประเทศ อาจจะเกิดจากนโยบายการเงินของประเทศไทยที่ เพิ่มดอกเบี้ยนะครับในการที่ควบคุมเงินเฟ้อนะครับ พอเพิ่มดอกเบี้ยเสร็จนักลงทุนทั่วโลกนักลงทุนต่างชาติก็เลยมองว่าการที่นำเงินมาลงทุนในประเทศไทย หรือมาฝากเงินในประเทศไทยเนี่ยก็จะได้เงินที่เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นความต้องการเงินบาทก็เลยสูงทำให้ค่าเงินบาทก็เลยแข็งนะครับ หรือความผันผวนในเรื่องของเงิน US ดอลลาร์ก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งคือเฟดเองอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับทำให้คนเริ่มมองหาการลงทุนในที่ใหม่ๆ ซึ่งอาจจะเป็นประเทศไทยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ เป็นสาเหตุที่เป็นไปได้นะครับที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็ง ทีนี้ข้อดีข้อเสียเกิดขึ้นยังไงกับเรานะครับ ข้อดีเลยนะครับที่เราเห็นคือเวลาที่มีใครไปกู้เงินต่างประเทศมาเนี่ยเวลาที่ใช้หนี้ในตอนที่เราไปกู้เงินในค่าเงินบาทอ่อนๆนะครับ เราจำเป็นต้องใช้เยอะ แต่พอค่าเงินบาทแข็งแล้วพอเรากู้เงินมาด้วยเงินสกุล US ดอลลาร์เนี่ยว่าเราแปลงกลับไปเนี่ยถ้าเงินบาทแข็งจะเห็นว่าเราใช้หนี้ได้น้อยลงนั่นเองนะครับ การนำเข้าถูกลงนะครับ สมมุติว่ามีธุรกิจนั้นต้องการการนำเข้าวัสดุจากต่างประเทศ เราใช้เงินบาทที่น้อยลงในการซื้อวัสดุจากต่างประเทศมา ก็จะทำให้ เราเนี่ย ใช้ต้นทุนที่ต่ำลงกำไรก็จะมากขึ้นด้วย ส่วนข้อเสียมีไหมมีแน่นอนนะครับ อันดับแรกเลยคือการส่งออกอาจจะมีปัญหาได้ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่มาซื้อของเรา ค่าเงินบาทเราแข็งเขาต้องใช้เงินที่เยอะขึ้น เขาก็อาจจะมองถึงตัวเลือกอื่นในการแข่งขันกับประเทศอื่นที่ค่าเงินไม่ได้แข็งมากนักนะครับ ถ้าเกิดมีสินค้าที่สามารถทดแทนหรือเทียบเคียงกันได้ เขาก็อาจจะเลือกไปซื้อของที่ประเทศอื่น กับการลงทุนต่างชาติก็อาจจะน้อยลงนะครับ เพราะว่ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาแปลงเงินมาในเงินที่เยอะ เขา ได้เงินลงทุนน้อยลงนั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อดีและข้อเสีย แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอย่างไรบ้าง และคิดว่าค่าเงินบาทเราในช่วง 4 เดือนที่เหลือจะแข็งหรืออ่อนลงนะครับ ก็เขียนมาคุยกันได้นะครับ แสดงความคิดเห็นได้นั่นเองนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ผมนิษณากิจทองคำครับ